สร้างอาณาจักรสร้างปัญหาให้กับการ
อะไรครับ Somchai1962
มองว่าการที่ยังไม่ตัดไฟไม่ใช่เพราะว่าเรื่องรายได้
<laughs>
เพราะหากตัดไปแล้วจะกระทบ
เดี๋ยว
มีอำนาจในประเทศไทยใช่หรือไม่หรือว่าสุดท้ายแล้วที่ตัดไม่ได้
เดินทางมาไกลนะเนี่ย
ไม่ การ
มีอะไรบ้าง
ให้กับใครนะคะ
glowstone
ก็
โอ้ฟักทองครับ
บ้านเพราะว่าได้รับเสียงสะท้อนมาว่า
แคนตัส
ความจริงแล้วชาวบ้าน
โอเค
ไม่ได้ใช้ไฟในปริมาณมากขนาดนั้น
ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะไป
ใช้กันมากที่สุด คาสิโนเมวดีคอมเพล็กซ์
ลงไปที่ Ancient City กันนะฮะ
นายหนึ่ง
ซึ่ง
อันนี้เป็นข้อมูลข้อเท็จจริง
มันเป็นพื้นสถานที่เรียกว่าอันตรายที่สุดในเกมเลยนะฮะ
เรื่องของ
เพราะอะไรครับ เพราะว่า
ก็มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และ
สถานที่
นะคะ
Ancient City เนี่ยมันจะมี
สารพยานหลักฐานทั้งหมดไว้
Warden
ขอให้รอติดตาม
มีแค่ตัวเดียวเองนะ
การที่รัฐบาลประกาศ
ส่วน monster อื่นทั่วไปเนี่ยมัน
การสกัด
ไม่น่าจะเกิดนะครับ
ด้วย บอกว่าเรื่องนี้
โอเคพร้อมแล้วครับลงมาเลย
ของไทย อำนาจคนเทคโนโลยีใช้เงินแต่ว่าถ้ามีคำสั่งแต่คน
แต่ต้องระวังด้วยนะ
เทคโนโลยี
ว่า Ancient City เนี่ยมันใหญ่นะ
และ อำนาจ เดิมนะคะโดย
แล้วก็จะมีบล็อก
ว่ารัฐบาลอ้างในเรื่อง
นะ ไอ
แต่จากที่ลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่
ตรวจจับเสียงเนี่ย
ฟ้า
เมื่อมันตรวจจับเสียงปุ๊บนะ
มาตรการเรื่องชายแดนสองชั้นไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นอย่าง
มันจะส่งสัญญาณ
นี้ จากรัฐบาลดังนั้นหากรัฐบาลจะชายแดนก็จะต้องให้เงินทรัพยากรอำนาจและคนเพิ่มขึ้นจึงจะทำให้การ
นะครับ ผมว่าลืมยา
มีประสิทธิภาพมาก
ในวิชั่นนะฮะ
ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
ในวิชั่นอยู่นี่ครับ
นะคะชี้แจงกรณีที่ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
เอาหิน
การตัดไฟฟ้าไม่
เรียบนะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฟัง
นี่ไงครับหิน
ก็ให้ไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะว่าขณะนี้ไทยจ่ายไฟให้กับเมียนมา2จุดบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวห้วยสุวดีและชายแดนแม่สอดแม่ฮ่องสอน แต่ว่าจุดที่มีปัญหาก็คืออำเภอแม่ระมาดกับอำเภอแม่สอดนะคะก็ได้ตัดไปแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2566
โอเคครับ ลงต่อ โอ้เหมืองเยอะจัง
เรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตแล้วก็ยังได้สั่งการเพิ่มเติมว่าผู้ใดใช้ไฟฟ้า
ครับขุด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 ครับผม
ใช้ก็ถือว่า ฝ่ายความมั่นคงก็จะดำเนินการแต่ยืนยันว่าจะ
มันอยู่ biome Deep Dark ครับ
หากมีการลักลอบใช้ก็จะต้องตรวจสอบกันต่อไปและวันนี้มีการประชุมนะคะก็เป็นการ
เนี่ยก็จะเจอหิน
หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
เนี่ย
ก็จะเพิ่มมาตรการ
ลึกขนาดนี้เลยเหรอ
นอกจากชายแดนปกตินะคะ
เนี่ย มันจะมีหินอีกหินหนึ่ง อันนี้ รายที่เราขุดกันเนี่ย อันนี้คือหินธรรมดา แต่มันจะมีหินอีกแบบหนึ่งนะ
อันหนึ่งนะคะ
มันจะเป็นหิน
ส่วนที่มีรายงานข่าวว่าไทยนั้นจะถูกปรับลดอยู่ในระดับเทียร์ 2เรื่องของสิทธิมนุษยชนนายภูมิธรรมยืนยันว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยในระดับผู้นำของพรรคแล้วเราก็อยากที่จะให้ความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลนั้นให้ฝ่ายความมั่นคงทางด้านประเทศก็มีการบูรณาการทำงานร่วมกันนะคะในขณะ
โห
กรณีส่งผลให้ไทยสหรัฐอเมริกาประกาศตัดงบประมาณดูแลสาธารณสุขซึ่งจะกระทบต่อโรงพยาบาลชายแดนในไทยก็ยอมรับว่ารัฐบาลนั้นได้รับผลกระทบเรื่องนี้ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือแต่การดำเนินการนั้นก็มีสิ่งที่เรียกว่า IRC และสหประชาชาติก็
โอเคครับหิน
ดังนั้นไทยก็จะพยายามช่วยเหลือตามศักยภาพนะคะซึ่งทางสหประชาชาติจะให้เวลา
โอ้โหลึกมาก
3 เดือน คุยกับประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ
ผมว่าลึกทีไม่มีหาเจอแน่นอน
เรื่องของไทยไทยก็มีหน้าที่อย่างเต็มที่ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดถึงกรณีการกล่าวหาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจ่ายไฟฟ้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มีการเรียกร้องให้กระทรวงมหาดไทยทำการเร่งตัดไฟโดยเร็วบอกว่าการจ่ายไฟนะคะ
โอ้ เหมืองเยอะแยะ
ตรงไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นไม่มีการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขายไฟ
นี่ไอหิน
กับบุคคลที่ได้รับการยินยอมจากประเทศเพื่อนบ้านก่อนจะขาย
หินอะไรนะ ขอดูชื่อก่อนนะครับ
คงต้องผ่านขั้นตอนมากมายมีการตรวจสอบหลายครั้งไปถึง ต้อง
deepslate หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
นะคะเกิดไปตัดไฟแล้วกระทบกับชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลนั้นอะไร
นี่ครับ
ค่ะในส่วนของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะพูดถึงกรณี
นี่ไง
ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะแห่งประชาธิ
เฮ้ยเจอแล้วล่ะ มันก็มีทุกที่อะครับแต่ว่า
ประชา ลง
บางครั้งเนี่ยมันก็จะอยู่
แก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนไทยเมียนมาบอกว่ารับทราบแล้ว
บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่
ครั้ง ส่วนไทยเองก็
ห่างไกล
ต้องการให้
จาก
ตัวผู้ต้องหาเจ้าข้อมูลออนไลน์
ผู้เล่นนะครับจุดเกิดผู้เล่นนั่นแหละ
ทางกระทรวง
โอเค ถ้าเราถึงแล้ว
ไม่เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีตอบผู้สื่อข่าวว่ารับทราบแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนดำเนินการค่ะ
โอ้โห แล้วต่อไปก็
นี่ค่ะ
ทำห้องครับ
นี่เจนนี่ไปประกวดมาเป็นไงบ้างยะ ตกตั้งแต่รอบแรกเลยพี่ ฮะสวยแบบแกตกรอบได้ไงอะ นั่นดิพี่ขนาดพี่สื่อยังบอกว่าหนูมีแววมงลงเลยนะแต่กรรมการตาถั่วนี่แหละบอกว่าหนูว่าลายทั้งตัวหน้าท้องลายบ้างล่ะขาลายบ้างล่ะตบเท้าแตกลายบ้างล่ะ เยอะขนาดเนี้ยดีแล้วที่ไม่ตกตั้งแต่ตอนสมัครอะ
ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่า
น่าเสียดายปัญหาหน้าท้องลายขาลายส้นเท้าแตกใช้
เอากระจกก่อน
91E ครีม 91E ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลใช้ซะจะได้ไม่ตกรอบ คุณผู้ชมสุดยอดนะคะ มีเรื่องมาบอกคุณผู้ฟังค่ะกับ Exclusive Talk ลับหลังไมค์นะคะ งานนี้คุณผู้ฟังบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็โอกาสนี้โอกาสเดียวค่ะ ที่เราจะได้มาเจอกันมาพูดคุยกันมาเมาส์กันนะคะอย่างใกล้
โหจะได้ไหม ไหมวะ
เรียกว่าอะไรลับๆนะคะ ก็จะเปิดกันให้รู้กันก็งานนี้แหละ แล้วก็หลายคนนะคะ เจอหน้ากันก็จะมาถามเลยว่า
เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปรบกวน
ไปรอฟัง
วาร์เดนกันดีกว่า ใน Action City นะฮะ อันนี้ ไปเกียนนะ แต่คลิปหน้าก็จะไปสำรวจแหละนะมันก็ ไม่มีอะไรครับผม
มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ รายการนายกแพทองธารคุยกับประชาชนมาในลุคใหม่นะคะ กับรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะสื่อสารกับประชาชนรูปแบบรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า โอกาสไทยกับนายกแพทองธารนะคะ ซึ่งจะออกอากาศทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ทุกเดือนนับจากนี้เป็นต้นไป โดยจะออกอากาศครั้งแรกเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT HD 2 แล้วก็วิทยุเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศค่ะ รวมถึงคลื่นวิทยุในส่วนราชการต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังสามารถรับชมผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ในทุกช่องทางของรัฐบาล ทั้งเว็บไซต์รัฐบาลไทยนะคะ สื่อโซเชียลไทยคู่ฟ้า แล้วก็เว็บไซต์กรมประชาสัมพันธ์ และประชาสัมพันธ์จังหวัดทั่วประเทศสำหรับเนื้อหารายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารจะเป็นเรื่องของการดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาล การกำหนดทิศทางประเทศไทย ข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเพื่อสื่อสารกับประชาชน
โอเคผมว่า
แล้วก็สื่อไปยังส่วนราชการต่างๆ โดยมีเป้าหมายนำความสำคัญ
ผมว่าอยากจะทำกว้างๆอีกอะ
ไปสู่การแก้ไขปัญหาส่งเสริมการพัฒนาประเทศ
ซอมบี้วะ
ผ่านการเล่าเรื่องแล้วก็สรุปการทำงานรัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรีก็จะพูดถึงเป้าหมายของประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับรายการตอนแรกนะคะ นายกรัฐมนตรีก็จะสรุปการดำเนินงานที่สำคัญของรัฐบาลรอบ 3 เดือนที่ผ่านมา อย่างเช่นโอกาสที่ผู้แทนไทยได้เข้าร่วมประชุมเวทีระดับโลกที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รวมทั้งนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลที่ประชาชนให้ความสนใจ อย่างเช่น โครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะ โครงการโอดอสหรือ 1 คนละ 1 รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีก็
ผมชอบกว้างๆนะครับผมก็ไม่ชอบแคบๆนะครับ
จะชี้แจงการสั่งการแก้ปัญหาฝุ่นควันของแต่ละกระทรวง แม้ว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น แต่ว่าจะต้องเน้นย้ำทุกส่วนให้ช่วยกันติดตามค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารที่จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนแล้ว รัฐบาลยังมีช่องทางให้ประชาชนติดตามผลงาน ติดตามนโยบายของรัฐบาลทุกวันทางแพลตฟอร์มของรัฐบาลและทุกกระทรวง แล้วก็รายการเสียงจากไทยคู่ฟ้าที่ออกอากาศทุกวันเสาร์ในช่วง 8 นาฬิกานะคะ ทาง NBT HD แล้วก็สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย ก็มีการเชิญชวนค่ะ ให้พี่น้องประชาชนร่วมรับฟังแล้วก็ติดตามการทำงานรวมถึงความคืบหน้าผลสัมฤทธิ์การดำเนินนโยบายต่างๆ
รื้อให้หมดเลยนะครับผมบอกเลย
ของรัฐบาลได้ค่ะ ไปดูบรรยากาศการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายเลือกตั้งอบจเชียงใหม่ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนก็
ในวิชั่นจะหมดอ่ะ
ต่อเนื่องทีเดียวติดตามรายละเอียดได้จากค่ะเรื่อง
บรรยากาศการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะสองคู่การเมืองที่มีการแข่งขันกันในเวลานี้คือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนที่ต่างส่งแกนนำของพรรคลงพื้นที่กันต่อเนื่องและล่าสุดวันนี้ ทางด้านนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพร้อมคณะก็ยังคงลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครอย่างช่วงโค้งสุดท้าย ในพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่อีกรอบหลังจากวันนี้ไปที่ปราศัยที่อำเภอฝางวันนี้มีคิวขึ้นปราศัยที่เวที
ก็เอาหินเนี่ย
ใจจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงค่ำที่บริเวณลาน
เดี๋ยวทำขอบกระจกแล้วกันนะ
80 พรรษาด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัด
มันดูทุเรศหรือเปล่า
โดยก่อนขึ้นเวทีก็ได้ลงพื้นที่พบปะประชาชน
ก็ไม่ นะ
โดยเฉพาะที่ตลาดวโรรสหรือกาดหลวง
กระจกก็กระจก
บอก มา
เอาแบบใสๆไปดีกว่า ไม่ต้องแต่งสีครับผม
จัดงานตรุษจีนเชียงใหม่ไชน่าทาวน์ซึ่งก็มีการพบปะทักทาย เพื่อเน้นย้ำขอคะแนนเสียงเลือกตั้งครั้งนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นขณะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็แจ้งว่าบรรยากาศภาพรวมเวลานี้ยังคงเป็นไปด้วยดีการเตรียมการในด้านต่างๆยังไม่มีปัญหา ล่าสุดมีการร้องเรียนกรณีการกระทำเข้าข่ายละเมิดกฎหมายเลือกตั้งเข้ามา 4 รายเจ้าที่กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ พร้อมทั้งขอเชิญชวนให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกมาใช้สิทธิในวันเสาร์ที่
โอเคครับ
1 กุมภาพันธ์
เนี่ยข้างล่างเนี่ย โอ้โห
ซึ่งกกต.ก็ยังคาดว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เกิน
ตรงนี้
72% จากเมื่อก่อนโดยเชียงใหม่นั้นมีผู้มีสิทธิเลือกตั้งในครั้งนี้กว่า 1.3 ล้านคนพันเอกรักษาสำนักข่าวสารสำนักงานรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอเคครับ ขึ้นข้างบน เดี๋ยวต้องต่อบันไดนะ
ค่าไฟตกด้วยนีออนดูโอไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นไฟ2สี
ชุดหลอดไฟ LED ปรับเปลี่ยนได้2สี สีขาวสว่าง สีเหลืองไล่ยุงมาพร้อมกับโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตใช้ได้นาน 8-10 ชั่วโมง
โอเคครับ
ผ่านรีโมทเปิดปิดอัตโนมัติติดตั้งง่าย
สั่งซื้อ1 ชุดแถมฟรีอีก1ชุดพร้อมไขควงอเนกประสงค์และไฟฉายสปอตไลท์แบบพกพา
เอาด้านไหนอะ ว่า ด้านนี้ไหม
ซื้อ 1 แถมถึง 3 ในราคาเพียง 1,190 บาทเท่านั้นสินค้ารับประ
โอ้ผมว่าเอาด้านนี้ดีกว่า
สั่งซื้อโทร 02-114-3990 หลายพันปีก่อนซุนวูกล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ปี 2025 นี้แค่รู้เขา รู้เรารู้คู่แข่งไม่ต้องไปรบคุณก็ชนะแล้ว Thinking Radio คลื่นความคิดร่วมฉลองครบรอบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน และพร้อมพาคุณเติบโตในตลาดจีนและตลาดเกิดใหม่ที่น่าจับตากับกิจกรรม ติดตามทองเจาะตลาดแดนมังกร
นี่เอา
พบกับเวทีเสวนา รู้เขารู้เราก่อนเจาะตลาดจีน เจาะลึกเรื่องแนวโน้มการตลาด รุกให้ตรง target และเวทีเสวนา Emerging Market ตลาดเกิดใหม่การค้าใหม่ลงลึกเรื่องการตลาดเปิดใหม่ในจีนพร้อมผ่านนโยบายการค้าทั่วโลกนำโดย
โอเคผมว่าขอตัดก่อนว่า ผมขอตัดก่อนนะครับเพราะมันต้องใช้เวลานานนะ โอเคครับตัดครับผม
รวมโดนลำพูหา
โอเคครับผมว่า
นะคะก็คือ ยาสุวรรณพรหมนะคะแล้วก็บอกว่าไม่เคย
นานจริงๆนะ
นะคะตามที่รับปากไว้เมื่อครั้งลงพื้นที่พบปะประชาชนตั้งแต่สมัยที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรต่อเนื่องกระทั่งเป็นรัฐมนตรีเกษตรก็รู้นะคะว่าประชาชนเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างนะคะก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้
แต่ว่าลึกพอสมควรนะครับผม โอเคครับ ฮ่า
เดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสักครู่ค่ะ
ถึงแล้วก็
ข่าวภาคเที่ยงสำนักข่าวไทย
เอ้ย ลืมอะไรวะ ลืมติดไฟครับ สำคัญเลย
ความคืบหน้าคดีกำนันนกนะคะถ้ายังจำกันได้คดีนี้เป็นคดีที่ใหญ่นะคะเป็นการนำเสนอในหน้าสื่อต่อเนื่องกันเลยล่าสุดวันนี้ค่ะมีความคืบหน้าศาลอาญาสั่งจำคุกกำนันตลอดชีวิตนะคะคดีฆ่าสารวัตรสิวค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนายประวินจันคล้ายอายุ 37 ปีหรือกำนันนกอดีตกำนันชื่อดังในจังหวัดนครปฐมออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการคดีอาญา7เป็นโจทก์ฟ้องนายประวีนเป็นจำเลยความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ค่ะคดีนี้อัยการโจทก์ฟ้องระบุความผิดสรุปว่าวันที่ 6 กันยายนนะคะปี 66 ในช่วงกลางคืนจำเลยได้จ้างวานนายธนชัยใหม่มากหรือน้อง
โอเคครับผมว่า
สารพลสนิท
พอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวข้างล่างไป
นะคะใช้อาวุธ
รบกวนพวกนี้กันดีกว่าข้างล่างอ่ะ
ศิวกรสายบัว
โอเคครับขอบคุณครับ
สารวัตรแบงค์ในงานเลี้ยง